วันนี้นะคะ ปลาสั่งเมนูผัดกะเพราที่บ้านไร่ค่ะ บอกเอาเผ็ดๆนะคะ แล้วอาจารย์ก็เลยตามด้วยของอาจารย์ไม่เผ็ด แล้วก็ของชาญชัยเป็นข้าวหมูทอดกระเทียมค่ะ น้องก็มาชะโงกค่ะดูแล้วก็เอ๊ะเขามาหาหมูหรือว่าเขามาหากระเทียม ปรากฏว่าเขาไปหาคะน้าอินโดค่ะ สูตรที่นี่คือใส่คะน้าอินโดหวานมากๆนะคะ ต้นนี้ค่ะ บางคนเรียกว่าต้นผงชูรส ลูกน้องเป็นคนอีสานค่ะ แล้วก็ข้างบ้านภรรยาฝรั่งก็เป็นคนอีสาน ก็ให้อนุญาตไปเด็ดมาจิ้มน้ำพริกประจำเลยค่ะ เอามาแค่ลวกก็อร่อยแล้ว ไม่ต้องผัดนะน้ำมันหงน้ำมันหอยอ่ะ แค่ลวกก็เลิศแล้วค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ นี่ โอ้โห โอ่งนี้น่าจะเป็นพวกอบเอิบอะไรนะคะ โอ้ น่ารักจังเลย แล้วก็มีนี่ค่ะ ต้นที่เราพูดถึง ที่น้องเข้ามาชะโงกดูเมื่อกี้ค่ะ แล้วเขาก็จะใส่ให้ชาญชัย นี่เลยเขาเรียกคะน้าอินโด ตกลงไม่รู้เป็นของชาติใดนะคะ พออร่อยก็แย่งกันเป็นเจ้าของนะคะ ทางอีสานก็บอกของอีสานค่ะ อันนี้ยังดีนะคะ คนลาวบอกว่าเป็นของอินโด ก็ดีไม่เอาเข้าประเทศตัวเอง ถือว่าใช้ได้นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ เราจะมาดูน้องนะคะ น้องเป็นสาวลาวนะคะ ผัดหมูทอดกระเทียมใส่คะน้าอินโดค่ะ สวัสดีค่ะ